สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนออกไปนอกอวกาศนะครับ ที่ Space Inspirium เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
The Lighthouse Family มาแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มาสองคน ส่วนใหญ่เราก็จะเปิดรายการกันในรถนะครับ เพราะว่าการเดินทางของเรานั้นจะเป็นการกำหนดว่าเราจะเดินทางไปไหนไปทำอะไร ซึ่งแน่นอนแหละฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Isuzu Mu X หรือ D-Max เวลาเราเดินทางเนี่ย สิ่งที่เราได้ทำร่วมกันนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วเราก็พาทุกๆคนเหมือนกับนั่งมาในรถด้วยนะ แต่วันนี้จะมีความพิเศษเพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ผมนั่งเคียงคู่กับสกายหรือว่าจัสตินก็ได้ หรือว่าทั้งครอบครัวเนี่ย เรามักจะมีการเดินทางไปเพื่อที่จะเสาะหาสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจใช่ป่ะแรงบันดาลใจภาษาอังกฤษคืออะไร
Inspiration?
Inspiration ใช่
Yeah.
มันก็จะนำพาไปสู่เรื่องที่สำคัญก็คือการมีจุดมุ่งหมายหรือมีหมุดหมายในชีวิต เหมือนกับบริษัทเราไง บริษัทเราก็มีอะไร ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะ
Fulfill your purpose.
Fulfill your purpose เติม
เติมเต็มทุกความตั้งใจ
Oh yes นั่นแหละ เพราะว่าการเติมเต็มทุกความตั้งใจหรือการมีหมุดหมายในชีวิตเนี่ยสำคัญมาก มาจากแรงบันดาลใจอย่างที่พ่อพูดใช่ป่ะคำว่าการมีหมุดหมายในชีวิตก็ไปตรงกับสโลแกนของ The New Isuzu Mu X ล่าสุดที่พ่อได้ไปงานเปิดตัวมา Be Uncharted หมุดหมายใหม่ ไม่สิ้นสุด รถที่พ่อไปเห็นในงานเปิดตัวนะ สีสวยมากนะเขาชื่อว่า Glacier Blue Mica โอ้โห คันนั้นเนี่ยพ่ออยากเอาคันนี้ไปเปลี่ยนเลยเอาไหม
โอ้โห
เอ้ยแต่มันจะดูวัยรุ่นขึ้นนะ เผื่อว่าให้จัสตินขับอย่างเงี้ย ที่พ่อพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าวันเนี้ยที่ที่พ่อกำลังจะพาไปเนี่ย ไม่แน่ที่นี่เนี่ยอาจจะสร้างแรงบันดาลใจ ให้สกายอ่ะมีหมุดหมายใหม่ในชีวิตของตัวเองไงว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
Right?
เคยคิดไหม
Yeah.
โอ้จริงเหรอ
เคยคิดอยู่ Yeah.
อ่าไม่แน่ที่นี่อาจจะทำให้สกายเปลี่ยนความคิดก็ได้
Oh, I'm excited.
Excited, yeah. ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจอห์นรู้จักอยู่แล้วนี่จิ๊บนะครับผมเรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อวกาศ Space Inspirium เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ที่เนี่ยมันไม่ใช่พิพิธภัณฑ์อย่างที่หลาย ๆ คนคิดคำว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยอาจจะเก่าไปแล้วด้วยซ้ำไป
ค่ะ
museum เพราะว่าฟังดิ Space Inspirium ที่มาที่ไปเป็นไงบ้างจิ๊บ
เราอ่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับตัวของดาวเทียมภารกิจก็คือดาวเทียมไทยโชตอยู่แล้ว จนกระทั่งในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ทางสำนักงานของเราก็เลยคิดว่า แล้วเราจะทำยังไงให้เรื่องของอวกาศ การศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศตัวเนี้ยค่ะ เข้าถึงประชากรได้หลายระดับได้กับหลาย
ครับ
ๆ กลุ่มเป้าหมาย ก็เลยสร้างเป็นตัวแหล่งการเรียนรู้หรือพิพิธภัณฑ์
อืม
Space Inspirium ของเราขึ้นมาค่ะ
Inspirium แล้วก็มาจากคำว่า inspiration บวกกับคำว่า aquarium
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ โอเค รวมกันแล้วเนี่ยมันคือความหมายในความเห็นของจิ๊บคือแปลว่าอะไรครับ
ก็คือ
แรงบันดาลใจแบบไหน
อ่าชื่อเต็มๆของเราก็คือ Space Inspirium ใช่ไหมคะ Space ก็คือความหมายตรงตัวเลยก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับอวกาศรวมถึงโลกของเราด้วยนะคะ
อืม
Inspirium นะคะก็คือเป็นการรวมกันอย่างที่คุณจรพูดมาสักครู่เลยก็คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่ของเราก็เลยการันตีเลยว่าเราจะเป็นแหล่งการเรียนรู้ค่ะที่สร้างแรงบันดาลใจด้านอวกาศ เพราะว่าเราไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์หรือแหล่งการเรียนรู้ที่เข้ามาถึงแล้วยืนอ่านบอร์ดแล้วก็กลับ แต่เรามีสื่อการเรียนรู้รวมไปถึงเครื่องเล่นนะคะ ซึ่งบางเครื่องมีเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ที่จะมาเป็นตัวช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ พอเราเริ่มมีประสบการณ์ เด็กๆก็เกิดการสร้างแรงบันดาลใจที่จะเอาไปต่อยอดต่อไปนั่นเองค่ะ
โอ้โห น้องจิ๊บตอบได้ดีมากเลยอะต้องแชร์เลยครับ แชร์โดยการล็อกอินเข้าไปที่ระบบของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวัคซีน ดอท มี สมาชิกทุกคนที่แชร์นะครับ ล็อกอินเข้าไป คอมเมนต์คลิปที่น้องจิ๊บ ซึ่งขออนุญาตถอดหน้ากากเลยไหมครับจิ๊บหลายคนคงอยากเห็นหน้าแล้ว
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ที่น้องจิ๊บได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ แชร์ไปแล้วเก็บคะแนน แล้วมาแลกของรางวัลเผื่อว่าอาจจะได้มาที่นี่ได้ในราคาพิเศษด้วย หรือเอางี้ดีกว่า ผมแจกเสื้อยืดเลยครับ ที่ใครเข้ามาคอมเมนต์สำหรับคลิปตัวนี้ในระบบของเราครับผมแจกทั้งหมด สอง ตัวครับ ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ครับผมโอเค ตามนั้นเลย ส่วนถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวให้สกายจัดเลยครับ Space Inspirium ถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นหมุดหมายที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้ความรู้กับเด็กๆ เราขอปักหมุดไว้ใน ดี แมป แล้วด้วยเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่จิ๊บช่วยเอ่อผมเดินดู Space Inspirium ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ ที่นี่ของเราจะมีทั้งหมด สอง ชั้นค่ะน้องสกาย ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ชั้นที่ สอง นะคะ
ครับ
ด้านบนเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดาราศาสตร์ เทคโนโลยีอวกาศ แล้วก็นักบินอวกาศค่ะสำหรับด้านล่างค่ะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ แล้วก็การใช้ประโยชน์จากดาวเทียมนั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่จิ๊บพาน้องสกายไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
สำหรับด้านหลังของน้องสกายอันนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นเลย เราจะมาเรียนรู้กันว่าเอกภพคืออะไร รวมไปถึงระบบสุริยะคืออะไรด้วยซึ่งโลกของเราก็อยู่ในระบบสุริยะด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ได้ค่ะ
น้องสกายเคยมีความฝันหรือว่าเราอยากเป็นนักบินอวกาศไหมคะ
อ๋อ ก็ตอนที่ผมประมาณอายุห้าหรือหกขวบครับ ผมก็เคยอยากเป็นนะครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จิ๊บจะมาบอกว่าการที่เราจะเป็นนักบินอวกาศค่ะน้องสกายเราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
โดยด้านข้างของพี่จิ๊บตรงนี้ค่ะ
โห
อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องที่เราจำลองมาจากเครื่องที่นักบินอวกาศเนี่ยเขาใช้ในการฝึกชื่อว่าเครื่องไจโรสโคปค่ะ
ได้ครับ ครับ ว้าวครับ
อันนี้น้องสกายอยากทดลองเล่นดูไหมครับ
ก็อยากอยู่ครับแต่กลัวนิดนึงครับ โอ้โห โอ้ โอเค
เรียบร้อยค่ะ
สนุกเลยครับ สนุกเลย โห นี่ไหมครับ
เล่นอีก โอ้โหเก่งมากเลยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นถัดไปกันดีกว่า เรายังมีอีกหลายตัวเลย
ได้ครับได้ครับ
โอเค ค่ะน้องสกายสำหรับเครื่องเล่นด้านหลังนี้นะคะ จะชื่อว่าเครื่องเล่น Mars Walk ค่ะเป็นการจำลองเดินบนพื้นผิวดาวอังคารนะคะ
โอ้
ที่จะสภาวะเรื่องของแรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารว่าต่างจากโลกของเราเนี่ยเท่าไหร่นั่นเอง น้องสกายอยากทดลองไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปต่อแถวกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ พี่เจครับแล้วข้างหลังแล้วคืออะไรครับ
อ่าอันนี้จะเป็นตัวของเครื่องเล่น วี อาร์ Sphere ค่ะจะเป็นการจำลองให้เรานะคะสวมแว่น
ครับ
วี อาร์ แล้วหลังจากนั้นค่ะ โดยที่ภายในตัวเกมนะคะ ก็จะพาเราไปดูโปรเจกต์ต่างๆ ที่ภายในตัวของโครงการ อี อี ซี นี้ทำอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าสนใจเดี๋ยวเราต่อคิวแล้วเดี๋ยวรอสอบถามที่เจ้าหน้าที่แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างสกาย วันนี้เรียนรู้อะไรบ้าง Did <laughs> you have a good time?
Yes, I did.
เนี่ยเวลาสั้นไปหน่อยนะพ่อขอโทษด้วย
Yeah, it's fine.
ทีนี้สกายเนื้อหาที่สกายนำเสนอในวันนี้รวมทั้งผมด้วยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีอยากให้ทุกๆคนแชร์นะครับ เห็นโลโก้ตัว ทรี ดี ตัวนี้ขึ้นมาข้างๆสกายนี่ปุ๊บก็รู้แล้วแน่นอนว่าคอนเทนต์ตัวนี้สามารถแชร์นะครับ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันได้ แชร์เท่าไหร่ คอมเมนต์เท่าไหร่ ก็เป็นการสะสมคะแนนนะครับ ล็อกอินเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวัคซีน ดอท มี นะครับ อาจจะมีการ survey อยู่ด้วย ก็ตอบด้วยได้คะแนนด้วยนะครับ และมาแลกของรางวัลจากพวกเราครอบครัวรัตนเวโรจน์กันนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ถ้ายังไม่สมัครสมาชิกก็แวะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีเทค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ ยังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่จะเราจะร่วมกับทางนี้นะครับ อยากเป็นนักบินอวกาศไหม
คืออยาก
เคยอยากเหรอ แล้วยังอยากเป็นอยู่ไหมอะ ไม่เป็นอยากเหรอ
I'm an engineer.
อยากเป็น engineer he's becoming an engineer อ๋อ นี่ดีแล้วนะ รู้ว่าจะทำอะไรบ้างกับชีวิตตัวเองเนี่ยดีเลย